สวัสดีค่ะ คลิปนี้ PM Variety จะพาทุกท่านไปชมถ้ำพญานาค หรือถ้ำเมืองบาดาลจำลอง ตั้งอยู่วัดไทย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ ตำนานเล่าขานกันถึงเมืองหลวงของพญานาคแห่งโลกบาดาลใต้แม่น้ำโขง เชื่อกันว่าอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงหน้าวัดไทย ความเป็นมาในการสร้างราชาพญานาคนาคชัยยัญนะคะ แรงบันดาลใจในการก่อสร้างนาคปกเก้าเศียรและถ้ำเมืองบาดาลจำลอง ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครบรอบการก่อตั้งเมืองครบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ในคืนหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดไทยได้นิมิตว่ามีชายหญิงร่างกายสีดำมานิมนต์ให้สร้างสัญลักษณ์ประจำเมืองบาดาล หรือเมืองพญานาคไว้เมืองมนุษย์ ณ บริเวณวัดไทยค่ะ ท่านเจ้าอาวาสจึงดำริสร้างแทนโลกบาดาลคือ หนึ่ง ราชาแห่งพญานาค เฝ้าที่หน้าประตูทางเข้าสูง สิบเก้า เมตร สอง สร้างเป็นนาคบาศ คือลักษณะแบบงูกินหาง หมายถึงสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง สาม เสาหลักเมืองบาดาล เป็นรูปร่างสามเหลี่ยม สี่ ประตูทางเข้าเมืองบาดาล ทางเข้าจะเชื่อมเข้าไปข้างในลำตัวของพญานาค ซึ่งจะลอดเข้าทางท้องของพญานาค และจะมุดออกทางส่วนหางของพญานาคค่ะ ภายในถ้ำแบ่งออกเป็นห้องจำลองเจ็ดห้อง แต่ละห้องแสดงถึงเรื่องราวของเมืองบาดาล เช่น ห้องสมบัติพญานาค จำลองถ้ำใต้บาดาลที่เก็บสมบัติของพญานาคเอาไว้ จำลองเป็นแก้วแหวนเงินทอง ผนังเป็นสีทอง ห้องพระอริยสงฆ์ เป็นห้องที่มีหุ่นขี้ผึ้งจำลองของพระอริยสงฆ์ของประเทศไทยเอาไว้ บริเวณทางเดินประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม เล่าเรื่องราวถึงตำนานของพญานาคและโลกบาดาล ช่วงที่เราไปก็จะเป็นช่วงออกพรรษาพอดีนะคะ ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีงานเทศกาลที่จัดหน้าวัดไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดไทยยังเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาค ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของจังหวัดหนองคายอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ในวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ทุกคนก็จะมารวมตัวกันณที่แห่งนี้ค่ะ และจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่ทุกคนที่มาโพนพิสัยแล้วต้องแวะมาถ่ายรูปให้ได้ก็คือ องค์พญานาคหน้าวัดไทยค่ะ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงมองเห็นได้สะดุดตา เป็นจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยว และก็ยังมีลานนาคาเบิกฟ้าเป็นลานไว้จัดกิจกรรมต่างๆของทางเทศบาลค่ะ ถ้ามาเที่ยวหนองคายก็อย่าลืมแวะอำเภอโพนพิสัยนะคะ เมืองบาดาลจำลองที่วัดไทยงดงามจริงๆค่ะ คลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน โปรดกดติดตามไว้เลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง PM Variety เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ